สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังรายการรอบทิศตะวันออกทุกท่าน วันนี้แพรจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอาหารยุคใหม่ที่ใกล้ตัวกับเรามากๆ ในชื่อตอนจิ้งหรีด Super Food โปรตีนแห่งอนาคต หลายคนคงรู้จักจิ้งหรีดเป็นเพียงแมลงทอดหรือว่าอาหารแปลกใช่ไหมล่ะคะ แต่รู้ไหมคะว่าตอนนี้โปรตีนจากจิ้งหรีดกำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลก ทั้งในด้านของคุณค่าทางโภชนาการ การแปรรูป หรือว่านวัตกรรมอาหาร วันนี้แพรได้เชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแปรรูปอาหาร มาเล่าให้เราฟังง่ายๆ ว่าทำไมจิ้งหรีดจึงถูกจัดว่าเป็นโปรตีนแห่งอนาคต และชาวบ้านในพื้นที่ภาคตะวันออกแบบเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับท่านวิทยากรที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ก่อนเลยนะคะรบกวนท่านอาจารย์แนะนำตัว แล้วก็ความเชี่ยวชาญทางด้านการวิจัยของอาจารย์ได้เลยค่ะ
ค่ะอาจารย์ชื่ออาจารย์ลลิตา โชติพฤฒิพงศ์นะคะเป็นอาจารย์ ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์การอาหารนะคะคณะวิทยาศาสตร์ม.บูรพานะคะอาจารย์ก็มีความเชี่ยวชาญนะคะในเรื่องของ การสกัดโปรตีนนะคะรวมถึงการใช้ประโยชน์เศษเหลือนะคะจากผลิตภัณฑ์อาหารทะเลนะคะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะอาจารย์คะทำไมจิ้งหรีดถึงถูกเรียกว่าเป็น Super Food ล่ะคะอาจารย์
จิ้งหรีดที่ถูกเรียกเป็น Super Food เนี่ยเนื่องจากว่ามันอุดมไปด้วยสารอาหารนะคะที่ครบถ้วนเนาะทั้งเรื่องของโปรตีนนะคะเรื่องของคาร์โบไฮเดรตนะคะไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายเนาะกลุ่มที่เป็นโอเมก้า3โอเมก้า6นะคะแล้วก็รวมถึงตัวพรีไบโอติกด้วยนะคะที่มีไคตินนะคะรวมถึงแร่ธาตุแล้วก็วิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายค่ะจึงถือว่าเป็น Super Food ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะแล้วคุณค่าทางโภชนาการของจิ้งหรีดเนี่ยมีอะไรที่เด่นเป็นพิเศษบ้างคะอาจารย์
อ๋อจิ้งหรีดนะคะถ้าที่เรารู้กันทั่วไปเนาะก็คือเป็นแหล่งของโปรตีนนะคะคือมีโปรตีนในปริมาณสูงนะคะประมาณ 60% นะคะขึ้นไปเนาะถ้าเทียบกับองค์ประกอบอื่นๆนะคะ ที่รองลงมาก็คือไขมันเนาะ หลังจากโปรตีนแล้วมีไขมันแล้วก็มีกลุ่มที่เป็นแร่ธาตุนะคะที่จำเป็นต่อร่างกายค่ะในปริมาณที่สูงด้วยค่ะ
อาจารย์คะแล้วอย่างนี้เราทราบว่าจิ้งหรีดเนี่ยมีปริมาณโปรตีนที่สูงแต่เราก็รู้ว่าเนื้อสัตว์ที่เราบริโภคกันทั่วไปเนี่ยก็คือเนื้อไก่ถ้าอย่างนี้ถ้าเราทานจิ้งหรีดกับเนื้อไก่ในปริมาณที่เท่ากันเนี่ยเราจะได้รับโปรตีนที่เท่ากันไหมคะอาจารย์
ถ้าเทียบระหว่างจิ้งหรีดกับเนื้อไก่ใน ปริมาณที่เราบริโภคนะคะ100 กรัมเนี่ยจะได้ปริมาณของจิ้งหรีดเนี่ยที่สูงกว่าเนื้อไก่ประมาณ2เท่าค่ะ นี่ก็เลยเป็นที่มาเนาะว่าทำไมจิ้งหรีดเนี่ยจึงเป็นโปรตีนทางเลือกนะคะที่นิยมเอามาบริโภคในปัจจุบันนะคะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเรามาถึงในเรื่องของการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดหรือว่าการผลิตจิ้งหรีดบ้างนะคะอาจารย์การเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยยากไหมคะหรือว่าโรงเรือนหรือการ ที่จะต้องมีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีอะไรที่เป็นพิเศษไหมคะอาจารย์
ถ้าพูดถึงการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ ก็ ถามว่ายากไหม อันนี้ก็ต้องมีการทดลองนะคะแต่ว่าที่เขาทำการเพาะเลี้ยงเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยใช้พื้นที่ที่มันไม่เยอะนะคะคือจะใช้เป็นตัว แผ่นที่เป็นกล่องที่เป็นสมาร์ทบอร์ดก็ได้หรือว่าจะเป็น บ่อปูนก็ได้นะคะคือถ้าเรามี area นะคะในการที่จะเพาะเลี้ยงเนี่ยที่น้อยเนี่ยก็สามารถที่จะเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดได้ค่ะ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็ โดยทั่วไปนะคะก็คือจะมีเรื่องของตัวโรงเรือนนะคะมีเรื่องของ ตัวขุนมะพร้าวค่ะตัว แผงไข่เนาะที่เป็นกระดาษนะคะสำหรับการให้จิ้งหรีดเนี่ยอยู่อาศัยนะคะรวมถึงการวางไข่นะคะค่ะตรงนี้ก็อุปกรณ์ก็คิดว่าน่าจะลงทุนไม่ได้สูงมากค่ะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าประสบการณ์ด้วยเนาะในการเพาะเลี้ยงค่ะตรงนี้ก็ต้องมีการหาความรู้นะคะหรือว่าการจัดอบรมนะคะนิดนึงเนาะ เพราะว่าแต่ละ ฟาร์มเนี่ยที่เขาเลี้ยงอะค่ะ การเปอร์เซ็นต์การอยู่รอดเนี่ยจะไม่เท่ากันนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเกษตรกรเป็นหลักค่ะ
อาจารย์คะแล้วอย่างนี้ฟาร์มที่ใช้เลี้ยงเนี่ยมันจะต้องมีมาตรฐานอะไรในการรับรองของฟาร์มที่เราใช้ในการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดแบบนี้ไหมคะ
ถ้าเป็นมาตรฐานฟาร์มนะคะก็จะเป็นต้องได้ใบ certificate นะคะที่เขาเรียกว่าเป็น GAP เนาะ Good Agricultural Practice นะคะตรงนี้ ก็จำเป็นเนาะที่จะต้องมีการรับรองนะคะเพราะว่า เป็นเรื่องของการจัดการโรงเรือนนะคะเนาะตามมาตรฐานนะคะทั้ง โครงสร้างนะคะองค์ประกอบนะคะรวมถึงสุขภาพสัตว์ด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะตัวเกษตรกรเองนะคะถ้าเกิดว่าจะต้องการยกระดับนะคะตัวของมาตรฐานนะก็ควรที่จะมีการขอใบ certificate ตรงนี้ค่ะเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจด้วยนะคะในเรื่องของความปลอดภัยเนาะในการเพาะเลี้ยงค่ะ
อย่างฟาร์มเราก็ได้รับมาตรฐานแล้วแล้วถ้าเกิดในเรื่องของความปลอดภัยหรือว่ามาตรฐานของอาหารนะคะอาจารย์อย่างเงี้ยเราเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดเพื่อนำมาผลิตเป็นอาหารมันจะต้องมีมาตรฐานอะไรที่จะต้องผ่านการรับรองเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจว่าอาหารที่เราได้จากการผลิตจากจิ้งหรีดเนี่ยมีความปลอดภัยและบริโภคได้อย่างน่าเชื่อถือค่ะอาจารย์
ถ้าพูดถึงการแปรรูปอาหารนะคะคือสินค้าที่เราบริโภคทั่วไปเนี่ยก็ต้องมีเครื่องหมายอย.นะคะแล้วที่เป็นตัวการันตีนะคะเรื่องของความปลอดภัยนะคะซึ่งตรงเนี้ยจะต้องมีเรื่องของพื้นที่เนาะในการแปรรูปนะคะที่เหมาะสมเนาะคือตัว โรงงานผลิตนะคะจะต้องได้มาตรฐาน GMP นะคะจึงสามารถที่จะขออย.ได้นะคะนะหรือว่า ถ้าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยอยู่ใน แหล่งชุมชนอะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะต้องขอเรื่องของมาตรฐานชุมชนนะคะพวกมผช.ค่ะหรือเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเกษตรเนาะอย่างจิ้งหรีดก็อาจจะต้องมีมาตรฐานเรื่องของสินค้าเกษตรนะคะเนาะที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคค่ะ
จิ้งหรีดเนี่ยเราทานกันในรูปแบบที่เป็นแมลงทอดหรือว่าอบกรอบเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันอาจารย์คะมีรูปแบบในการแปรรูปจิ้งหรีดเป็นรูปแบบอื่นอีกไหมคะสำหรับการนำมาบริโภคเนี่ย
อ๋อถ้าเกิดว่าการแปรรูปนอกจากการอบหรือว่าการทอดนะคะก็ มีการนำมาเป็นส่วนประกอบของอาหารเนาะก็จะเห็นว่าจะมีกลุ่มผู้ประกอบการนะคะที่เขานำจิ้งหรีดเนี่ยมาทำเป็นพวกน้ำพริกเนาะหรือว่าแม้แต่ทั้งทำพวกไส้กรอกนะคะนะเพราะว่าตัวจิ้งหรีดเนี่ยถามว่าทำไมเอามาทำตัวไส้กรอกได้เนาะเพราะว่ามันเป็นแหล่งของโปรตีนนะคะนะซึ่งมันมีคุณสมบัติ สำคัญอยู่แล้วเนาะในการที่จะ เป็นสารเขาเรียกว่า emulsifying agent นะคะคือผสานระหว่างตัวผลิตภัณฑ์เนาะสารที่เป็นเฟสน้ำกับเฟสน้ำมันเข้ากันได้นะคะโดยเฉพาะตัวไส้กรอกเนี่ยก็เป็นกลุ่มอาหารที่เป็น emulsion นะคะซึ่งจิ้งหรีดเนี่ยก็สามารถที่จะใช้นะคะเป็นสารดังกล่าวได้ค่ะ
อาจารย์คะแล้วแพรได้ยินมาว่าตอนนี้ผงโปรตีนจิ้งหรีดเนี่ยกำลังได้รับความนิยมอย่างมากเลยในปัจจุบันเราสามารถนำผงโปรตีนจิ้งหรีดเนี่ยมาบริโภคในรูปแบบไหนได้บ้างคะอาจารย์
ผงโปรตีนจิ้งหรีดนะคะคือปัจจุบันเนี่ยถ้าเรา สำหรับกลุ่มที่เป็นนักกีฬาเนี่ยก็ทานได้เนาะเพราะเป็นแหล่งโปรตีนนะคะทานในรูปแบบที่เป็นลักษณะเหมือนเวย์โปรตีนอย่างเงี้ยค่ะนะแต่ว่าอันนี้เป็นโปรตีนจากจิ้งหรีดนะจากแมลงนะคะแทนจากตัวพืชนะคะหรือว่าตัวสัตว์เนาะแล้วก็อาจจะมีการนำมาเป็น supplement ก็ได้นะคะคือเป็นเรื่องของอาหารเสริมนะคะหรือนำมาเป็นส่วนผสมใน ตัวอาหารก็ได้นะคะนะอย่างเช่นพวกขนมขบเคี้ยวอย่างเงี้ยค่ะก็มีการนำตัวผงจิ้งหรีดนะคะมาเป็นส่วนผสม ตรงนี้ด้วยค่ะ
ตอนนี้จิ้งหรีดก็ไม่ใช่แค่แมลงทอดธรรมดาทั่วไปแล้วนะคะยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ได้รับจากการแปรรูปจากจิ้งหรีดเนี่ยมาบริโภคกันอย่างแพร่หลายเลยตอนนี้นะคะอาจารย์คะแล้วผลิตภัณฑ์อาหารในรูปแบบต่างๆที่ได้จากการแปรรูปจากจิ้งหรีดเนี่ยเราสามารถนำมาทำเป็นอาชีพเสริมหรือว่า ขายในตลาดออนไลน์ได้ไหมคะอาจารย์
จริงๆเนี่ยการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะคือหนึ่งก็คือต้นทุน ในการลงทุนเนี่ยนะคะถ้าเทียบกับทำพวกปศุสัตว์เนี่ยก็คือมีต้นทุนที่น้อยกว่านะคะรวมถึงตัว area ในการที่จะเพาะเลี้ยงเนี่ยก็มีพื้นที่นะคะในการใช้ในที่ที่น้อยกว่าด้วยนะคะแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มที่เป็นเกษตรกรได้ด้วยนะคะ ถามว่าถ้าเกิดว่าเรานำสินค้าจิ้งหรีดเนี่ยมาขายในรูปแบบออนไลน์เนี่ย อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างท้าทายเหมือนกันนะคะในตลาดปัจจุบันนะคะเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยก็มีคู่แข่งเยอะนะคะในเรื่องของแพลตฟอร์มที่เป็นออนไลน์นะคะรวมถึงกลุ่มผู้บริโภคด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องพิจารณา ด้วยเหมือนกันเนาะเรื่องของกลุ่มผู้บริโภคนะคะที่บางกลุ่มเนี่ยเขาอาจจะไม่ทานแมลงเนาะหรือว่าจะมีความ anti อะไรเงี้ยนะคะในเรื่องของการบริโภคแมลงเนี่ยก็เป็นข้อจำกัดด้วยนะคะหรือในกลุ่มผู้บริโภคบางคนเนาะที่เขามี การแพ้เรื่องของสารนะคะเช่นพวกไคตินอะไรเงี้ยนะคะก็อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดเหมือนกันนะคะที่อาจจะไม่ครอบคลุมนะคะในทุกกลุ่มนะคะอันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปเนาะว่าถ้าเกิดว่าเราศึกษาตลาดเนี่ยเราต้อง ทำการ compare กับ product นะคะที่เขาอยู่ในท้องตลาดนะคะนิดนึงเนาะว่า แนวทางในการที่จะขยายนะคะในแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
ก็ถ้าจะเอามาทำเป็นอาชีพเสริมก็ต้องมีการศึกษาตลาดกันอย่างดีนิดนึงนะคะเพราะว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยอาจจะยังไม่เปิดกว้างมากเท่าไหร่เนาะ
ใช่
อาจารย์คะแล้วในปัจจุบันเนี่ยมีนวัตกรรมใหม่ๆในการแปรรูปจิ้งหรีดไหมคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีการอบแห้งหรือว่าการสกัดโปรตีนจากจิ้งหรีดอะค่ะอาจารย์
ในปัจจุบันก็มีเครื่องมือแปรรูปนะคะที่สามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้นะคะอย่างเช่นการอบแห้งเนี่ยก็อาจจะใช้เนาะจากที่เราตากแดดเนาะโดยทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะหรือใช้เครื่องอบนะคะเครื่องอบลมร้อนเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นตัวที่เป็นไมโครเวฟ vacuum dryer ได้นะคะซึ่งตรงเนี้ยสามารถที่จะ ป้องกันเนาะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสีนะคะของผลิตภัณฑ์นะคะอาหารได้นะคะรวมถึงสามารถที่จะ maintain เรื่องของคุณค่าทางโภชนาการนะคะไว้ได้นะคะนะด้วยเทคโนโลยีดังกล่าวนะคะ ส่วนการสกัดโปรตีนเนี่ยปัจจุบันก็มี โนว์ฮาวค่อนข้างเยอะนะคะในการสกัดเนาะไม่ว่าจะเป็นการใช้เรื่องของ non thermal processing นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเนาะทั้งการใช้อัลตราซาวด์นะคะหรือว่าการใช้เรื่องของตัว Pulse Electric Field นะคะซึ่งอาจจะใช้เรื่องของไฟฟ้านะคะเข้ามาช่วยในการสกัดเนาะตัวโปรตีนอะไรเงี้ยนะคะนะทำให้เกิดเรื่องของรูพุนนะคะสามารถที่จะง่ายในการสกัดได้นะคะ
แบบนี้อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งทางด้านการแปรรูปอาหารแล้วก็มีความสนใจเกี่ยวกับจิ้งหรีดอาจารย์มีงานวิจัยหรือว่ามีนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับจิ้งหรีดไหมคะอาจารย์
ค่ะของอาจารย์เองนะคะอาจารย์ก็ สนใจเนาะในเรื่องของจิ้งหรีดเนาะโดยเฉพาะแมงสดิ้งนะคะเนาะซึ่งเป็นจิ้งหรีดบ้านเนาะอย่างที่เรารู้จักกันนะคะแล้วก็มีการส่งเสริมเนี่ยให้ถูกเพาะเลี้ยงนะคะเนาะในปริมาณที่มากนะคะเพื่อเพิ่มรายได้นะคะเนาะ ทีนี้อาจารย์เนี่ยสนใจในเรื่องของการทำเป็นโปรตีน hydrolysate นะคะคือเป็นโปรตีนที่ถูกย่อยเนาะเป็นเปปไทด์นะคะนะเพื่อจะง่ายต่อการดูดซึมนะคะแต่ว่าอาจารย์เนี่ยจะ apply เทคโนโลยีนะคะอันนึงเข้าไปเนาะคือเป็นกระบวนการที่ใช้กระบวนการกำจัดไขมันเนาะก่อนการสกัดโปรตีนนะคะคืออาจารย์เนี่ยจะได้ทั้งโปรตีนแล้วก็ได้ทั้งน้ำมันนะคะออกมาเนาะจากตัวจิ้งหรีดนะคะซึ่งอันนี้สามารถที่จะนำไปแปรรูปเป็น supplement ต่อไปได้นะคะ
อาจารย์มีทั้งงานวิจัยที่ทำเกี่ยวกับจิ้งหรีดแล้วอย่างนี้อาจารย์มองว่าในอนาคตเนี่ยนวัตกรรมโปรตีนจากจิ้งหรีดเนี่ยจะไปในทิศทางไหนบ้างคะอาจารย์
นวัตกรรมจากจิ้งหรีดเนาะคือปัจจุบันเนี่ยคนสนใจในเรื่องของโปรตีนนะคะเป็นหลักเนาะในการที่จะสกัดเนาะให้ได้ปริมาณยิวเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ทีเนี้ย จิ้งหรีดเนี่ยอย่างที่บอกเนาะว่าเป็น superfood นะคะนอกจากว่ามีโปรตีนแล้วเนี่ยยังมีเรื่องขององค์ประกอบอื่นเนี่ยอยู่ค่อนข้างมากนะคะทั้งส่วนที่เป็นไคตินเนาะหรือว่าส่วนที่เป็นแร่ธาตุนะคะรวมถึงไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะตรงเนี้ยก็อาจจะเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะคือเป็นแหล่งนะคะของสารอาหารเนาะที่มาจากจิ้งหรีดได้นะคะถ้าเกิดว่า มีกระบวนการสกัดเนาะที่ทันสมัยนะคะสามารถแยกองค์ประกอบเหล่านี้ออกมาได้ก็เป็นอะไรที่ท้าทายค่ะ
เรียกได้ว่าจิ้งหรีดจะไม่ใช่แค่แมลงทอดธรรมดาอีกต่อไปแล้วนะคะจิ้งหรีดจะกลายเป็นวัตถุดิบหลักในอุตสาหกรรมอาหารยุคใหม่ในอนาคตได้เลยนะคะเนี่ย สำหรับถ้าเกิดชาวบ้านในพื้นที่ภาคตะวันออกอะค่ะอาจารย์เขามีความสนใจในการอยากเพาะเลี้ยงเพื่อทำมาเป็นอาชีพหรือว่าเพิ่มรายได้ให้กับเขาเนี่ยเขาสามารถเริ่มต้นได้ยังไงบ้างคะอาจารย์
คือถ้าเกิดว่าเริ่มต้นเนาะเรายังไม่มีความรู้นะคะเรื่องของการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยเราสามารถที่จะไปอบรมเนาะเทรนนิ่งได้นะคะเนาะก็มีเรื่องของติดต่อ หน่วยงานนะคะทางราชการได้นะเช่นกรมปศุสัตว์อย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเป็นสำนักงาน เกษตรจังหวัดอย่างเงี้ยนะคะเรื่องของความรู้เนาะในเรื่องของการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะนะถ้าเกิดว่าสนใจที่จะนำมาเป็นอาชีพเสริมนะคะอันนี้ก็ติดต่อได้ค่ะ
อาจารย์คะแล้วมีหน่วยงานไหนหรือว่ามีโครงการไหนที่ช่วยในการสนับสนุนการเลี้ยงหรือว่าการแปรรูปอาหารจากจิ้งหรีดบ้างไหมคะอาจารย์
ก็มีหลายหน่วยงานนะคะเนาะคืออาจจะมา ปรึกษานะคะเรื่องของ นักวิจัยก็ได้นะคะในสถาบันต่างๆนะคะหรือว่าทางม.บูรพาเองก็ได้นะคะหรือว่าติดต่อตัวอาจารย์ก็ได้นะคะในเรื่องของการให้ความรู้นะคะตรงนี้เนาะ หรือ ทุนวิจัยอย่างเงี้ยค่ะก็มีค่อนข้างเยอะนะคะเนาะจากหน่วยงานรัฐนะคะรวมถึงเรามีอุทยานวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะเนาะที่สามารถที่จะโคกับผู้ประกอบการได้นะคะคือถ้าสนใจเนี่ยสามารถที่จะติดต่อตรงนี้ได้นะคะเราสามารถให้คำแนะนำได้ค่ะ
ก็ถือว่าทางม.บูรพาเองก็เป็นหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนด้วยส่วนหนึ่งเลยนะคะทางนี้ สำหรับวันนี้เราก็ได้รับความรู้เยอะมากเลยนะคะเราก็รู้แล้วว่าทำไมจิ้งหรีดจึงถูกยกย่องว่าเป็น Super Food โปรตีนแห่งอนาคตเพราะเป็นทั้งแหล่งคุณค่าทางโภชนาการมีโปรตีนที่สูงการแปรรูปรวมถึงโอกาสในการเพิ่มมูลค่าจากการเพาะเลี้ยงการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆจากการแปรรูปของจิ้งหรีดแพรหวังว่าผู้ฟังในพื้นที่ภาคตะวันออกจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆจากการสร้างอาชีพในการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดในครั้งนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ที่มาให้ความรู้กับเราและขอบคุณผู้ที่ติดตามรายการทุกท่าน แล้วกลับมาพบกับรายการรอบทิศตะวันออกได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ